สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Messenger นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการส่งอีโมจิแบบการพิมพ์กันนะคะ รวมถึงตอนนี้ Messenger เขาออกธีมใหม่ค่ะ เป็นธีมอะไรนั้น อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Messenger นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลัก ให้เพื่อนๆมาเลือกคู่สนทนาที่เราต้องการที่จะส่งตัวอีโมจิแล้วก็เปลี่ยนธีมนะคะ อ่า ปุ้ยเลือกเป็นเพื่อนคนนี้นะคะ เดี๋ยวอย่างแรกเลยเราจะมาส่งอีโมจิด้วยการพิมพ์ข้อความเพื่อให้อีโมจิตัวนั้นขึ้นมานะคะ ก็ให้เรามาตรงนี้นะคะ ที่จะพิมพ์ข้อความอะค่ะ ก็ให้เราพิมพ์ตรงนี้นะคะ เป็นตัวอีโมจิที่เราต้องการที่จะส่งอะค่ะ อ่ะ ปุ้ยพิมพ์เป็นตัวหมานะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเป็นระบบคีย์บอร์ดของบางท่านก็อาจจะขึ้นมาเป็นอีโมจิรูปหมาหลายๆตัวนะคะ หลายๆแบบอะค่ะ ก็ให้เรามาคลิกรูปที่เราต้องการนะคะ แล้วก็มาส่งข้อความปกติอะค่ะ นี่ค่ะ บางรุ่นเขาก็จะเปลี่ยนให้เราแบบนี้ค่ะ ลองมาพิมพ์ตัวอื่นกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ พิมพ์บัส รถบัส ก็ส่งปกติ จะเป็นวิธีการพิมพ์ตัวอีโมจิที่เราต้องการ เขาก็จะขึ้นรูปมาให้เราตรงนี้ เพื่อนๆก็มาเลือกได้ได้เลยนะคะ ก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่ต้องการค้นหาหรือว่าต้องการพิมพ์ตัวอีโมจิที่ระบบไม่มีให้หรือว่าหาแบบเร่งด่วนนะคะ ก็สามารถมาใช้วิธีการนี้ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนธีมใหม่ ซึ่งเป็นธีมล่าสุดให้กับ Messenger ของเรานะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนธีม Messenger ได้โดยโดยเลือกได้จากสองทางด้วยกันนะคะ ก็คือมาใช้ตัวที่เป็นรูปตัว ไอ ตรงนี้นะคะ หรือว่าเป็นรูปโปรไฟล์ของเพื่อนเราตรงนี้ แล้วแต่ว่าใช้ได้ทั้งสองอันเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะใช้เป็นรูปตัวโปรไฟล์ แล้วก็ให้เรามาเลือกที่ธีมตรงนี้ค่ะ อ่ะ นี่ค่ะจะเป็นธีมล่าสุด Space Jam A New Legacy อะค่ะ เป็นธีมตัวใหม่ที่ Messenger เขานำให้เราเล่นค่ะ ก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ เท่านี้ค่ะ ระบบก็จะเปลี่ยนธีมใหม่ให้กับ Messenger ของเรานะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เกี่ยวกับมือ